นี่ครับดูการทำงานครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาลงแปลงนาของเจ้าของเองนะครับ ซึ่งคุณพ่อก็กำลังไถอยู่นะครับนาเจ้าของยังไม่ได้ปักดำเลยนะครับ คุณพ่อก็กำลังไถอยู่นะครับ ก็ใช้รถคูโบต้า แอล สองศูนย์ศูนย์สอง ที่เราได้ซื้อมานะครับ เป็นรถขนาดสองเพลายี่สิบสองแรงนะครับ ติดผานพวนห้าใบใบละยี่สิบนิ้วนะครับ เราไถไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้หญ้าขึ้นก็ ไถอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอาน้ำเข้าแช่แล้วนะครับ ไถแห้งไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงเพาะกล้าของเรานะครับเราก็รับจ้างเพาะกล้า ดำนาครับ นะครับ พามาดูการทำงาน เจ้าตัวเล็กใจใหญ่ของเรานะครับ เจ้าคูโบต้ายี่สิบสองแรงติดผานพรวนห้าใบใบละยี่สิบนิ้ว ไถนาแห้งๆแบบนี้แหละครับ ว่าการทำงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พ่อก็กำลังขับกันอยู่นะครับ นี่ครับดูที่ไถที่ไถแล้วนะครับ ไถวนไถตัดนะครับ มาแล้วครับดูโฉมหน้า เจ้าตัวเล็กใจใหญ่ของเรานะครับ เป็นรถเก่านอกนะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวครับดูใบผานครับ กินดินแบบเนียนๆเลยนะครับนี่ครับ ไปแล้วไปแล้วเจ้าตัวเล็กใจใหญ่ของเรา นะครับดูขี้ไถครับ ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่จะซื้อรุ่นนี้ก็ใช้งานก็ดีนะครับ ใช้งานภายในครัวเรือนใช้งานกับนาของเรานะครับ ราคาก็เบาๆครับ ผมก็มาใช้งานกับนาของผมนี่แหละครับ ที่นาก็ประมาณสิบไร่นะครับ วันนี้ถ่ายทิ้งไว้ก่อนแล้วแล้วก็มาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับ ไถเสร็จแล้วก็จะเอาน้ำข้าวแช่ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายากขึ้นครับ ช่วงนี้เรายังไม่ได้ปักดำนะครับเรา รับจ้างปักดำให้ลูกค้าอยู่นะครับ ก็ลงก้าตรงโน้นอีกนะครับดูครับลงก้าเรื่อยๆนะครับ อ่ะมาดูการทำงานต่อครับ ติดผานอย่างใหญ่เลยนะครับ ผานพวน ห้าใบใบละยี่สิบนิ้วนะครับดูครับ เอาไปครับไป นี่ครับดูการทำงานครับ สองเพลาก็ยังสบายๆนะครับ ติดผานพวนขนาดนี้นะครับ ก็เป็นรถสองเพลานะครับ ไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันนี้นะครับ นะครับเราถ่ายทิ้งก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ อยากขึ้นอีกแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ที่พามาดูเจ้ารถไถ ขนาด ยี่สิบสอง แรงเป็นรถเก่านอกญี่ปุ่น ติดผานพวน ห้าใบใบละ ยี่สิบ นิ้ว ไถนา แบบแห้งๆแบบนี้นะครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับ เป็นรถสองเพลานะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ